ยกยกยกมาทางนี้ครับยกมาทางนี้
เหลือแต่หัว
<laughs> เหลือแต่หัวมันเลยมาอีกหน่อยมันกินเป็นเนาะ โอ้ยมันต้องมีใหญ่ตัวกว่าตัวนี้อีกอะดิ
มันจะกิน ซักทั้งตัวก็ไม่ได้
เออ ปลามากินหมึก แล้วตัวใหญ่ตามมากินปลาทีหนึ่งประสาทแล้วมากินตอนไหนไม่รู้หรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ถึงติดอยู่นานแล้วไอ้ไอ้นี่ตั้งหนืดไปเหรอ ต้องให้มันวิ่งได้ด้วยนะ
อันนี้ผมเพิ่งม้วนขึ้นมาเมื่อกี้นี้ครับ
อ๋อ ต้องให้มันวิ่งได้ด้วย ไม่เป็นไร เอาใหม่ ให้มันกินไปก่อนแสดงว่ามีตัวใหญ่กว่าตัวนี้ มันมามามาหลายตัววะ ฮะ เข้ามาทีหลายตัววะ
หลายตัวครับ
จ้วงได้ทีละตัวเหรอ
ช่วงในรอบล่าสุดได้ไปสามครับ
ฮะ
ได้สามตัวเลยฮะ
เหรอ
ตู้ขอตัวนะตู้
อุ้ย
โอ้ย โอ้จ้วงทีสามตัวเลยอ่ะ โอ้ตัวสวยๆด้วย นี่ฟิตฟิตเลยเอออาศัยอย่างนี้แหละ กำลังสวยเลยเนี่ย งั้นก็ได้กี่ตัวถึงสิบตัวยัง
ยังครับ
อ๋อ
เจ็ดตัวเอง
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเนี่ยตัวนี้ฟิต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 เลยเนี่ย
ไหน
ครับ
ตัวหยิบให้ผมตัวนึง
โอ้ยผมไม่เอามาหยิบเอง
โอ้ยผมเอาเบ็ดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันตัน
ไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้เขาเขาหยิบมันกาดมือ มาหยิบเองผมไม่กล้าหยิบมือเขา มา ทุกอย่างเนี่ยมันต้องเป็นการลงทุนดิ อยากเอาเขามันต้องมีการลงทุนดิ มาลองดูมาลองดู
ตกไม่กินก็ต้องสวิงเนี่ยครับ
เออ มัน <laughs> มากินมาเป็นฝูงไม่ใช่สมิงตักเหรอ
ตักทีเดียวเมื่อกี้ได้ได้ได้สามตัวเลยนะ
เออที่สามตัวไอ้ฝูงใหญ่นั่นแหละที่เราเห็นนั่นแหละดูดิกำลังสวยๆนะ
ขอตัวนึงนะเดี๋ยวแรกไอ้โอ้
เห็นนะ
ยสดสดจริงๆเลยดูดูส่งส่งหน้าไปหน่อย ดู ดูหน้าหน่อยเออคนตก
เดี๋ยวก็พูด
อ๋อจ้องปลาหมึกอย่างเดียวเลยในนี้
<laughs> ไปเดี๋ยวก็ตายหรอก
แล้ว
เออ ปลาอะไรวะ
โอ้สู้เว้ย
ฮะ สู้ไม่สู้
สู้นิดหน่อย
สากฮะ ไม่ใช่
ยังไม่เห็นตัวโอ้ย
ไม่ใช่พี่ใหญ่หรอกมั้งฮะ
สาก
เออ
โอ้ยโดนพระโดนท้องมั่ง
ฮะ ต้านน้ำอ่ะโอ
เห็นเป้ล่าดู ปลาหมึกเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม เอาปลาหมึกเป็นเมื่อกี้เนี่ยในเรื่องแล้ว
ยก อืม
<laughs> วาวตั้งนาน
เลี้ยงเลี้ยงเป็น
ฮะ
อืม ไม่นี่ไม่ไม่ตอนที่เขาตรงที่แรกอ่ะ
ไม่พูดถึงปลาหมึกอ่ะปลาหมึกเป็นเมื่อกี้เนี่ย
มันเร็วมันเร็ว
แม่งฉวยเลยอ่ะ
เดี๋ยวมีอีก
โอ้ติดข้างดูเว้ย
เบ้าตาเบ้าตา
ติดตาเลย ตาเดียวด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของผมมันล่อไปแล้ว อุ้ย
มันไม่วิ่งอีกแล้ว
อืม ไอ้เหยื่อกิน ผมกินกินเหลือแต่หัวเนี่ย
เล่น เล่นขวดหลุดเลยเหรอ เฮ้ย ได้น้ำเขาอยู่ไตเอ้ยบ่เป่าแล้วบ่เป่าแล้ว
เล่น เล่นกูมาตั้งแต่หัวค่ำ
โอ้ยถือสามตาซ้ำน้ำบาด
เอออย่าเชื่อ เอาพี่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 
โอ้ยหลุดหลุดหลุด
โอเคใส่ใส่ใส่
โอ้ยนาน
โอ้แน่
โอ้ยคนจะจับอีก
โอ้ยเนาะ
เอาคีบจับที่ตา
ยันตั้งกันได้เลือนเนาะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
อืม ตัวใหญ่คักใหญ่แน่ซ้ำค่อยบ่ทันแข็งนี่
แมนบ่บูมันแข็งแล้วปันไดกับบ่ซ้ำมันน่ะติ
<laughs> ก็อย่าเอาความจริงมาเว้าติล่ะ
โอ้ย
อยู่ปะ
อยู่ครับ
อยู่เฮียเฮีย เฮีย
ยัด
เฮีย เฮียอาร์ตมาเล่นปลาเร็วเร็วเร็ว
มาเร็วเบ็ดพี่ลงให้เนี่ยแรกเลย
มามาเขาเล่นพักหนึ่งแล้ว
เอาเร็ว
ไปเฮียระวัง อ่ะ โดนแล้วครับ มามาเฮียออกมา
หมดหมดที่ไหนอะ
เฮียออกมา
ดู เดี๋ยวผมเก็บคันนี้ก่อน
เออออกมา
ทางเลย
ตั้งคันไว้ก่อนเด้อเฮียเด้อ ครับ นะครับ อยู่อยู่มั้งมันเพราะเบียดสามทางไม่ใช่เหรอ ก่อนเลย มันจะมาดื้อตอนนี้เหรอ ตรงไหนวะ
นี่
มานี่แล้วมานี่แล้ว
ใช่เหรอ
ลงหวดหวดไปหวดไปหวดไปไม่ไม่เดี๋ยวมันก็แวกไปฝั่งนี้แหละ
แม่แล้วผมมันจะมาเล่นตัวสุดท้าย
หวดแล้วมันหวดแล้ว วิ่งตาม
หมายถึงทุ่นไหนหนูไม่เห็น ระวังคุณ
มันทุ่นมันหลุดไปแล้วนะโอ้ย
ขาดตัวที่สองอีกเหรอ
ขาด
อีกแล้วเหรอ
อย่าบอกนะขาดอ่ะ
ขาดแล้วหลุด
โอ้ย
สองตัว ติดเลย
ฮะ
โอ้โหสลิง โอ้ยสลิงขาดเลย
โอ้ สลิงอะไรเนี่ยทำไมมัน
สองตัวตัวแรกก็เข้ากอง
โอ้เหี้ยเอ้ย
พอหลุดมาแล้วมันไปเลย
บาดเนาะ ขาด
สลิง เอาเอาใหม่เดี๋ยวหย่อนใหม่
โอ้ดูครับสลิงขาด โอ้เสียดายนะแห่เด้อ โอ้นอนหลับๆนะครับสะดุ้ง
โอ้ยตัวที่สองขาด
โอ้ยเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ แล้วเขาปล่อยเขาชอบปล่อยแล้วเขาชอบเดินหนีอ่ะ โอ้ยเนาะ ฮะ
ไอ้สาก
ใจเย็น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 
เห็นไหมขาวๆเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมไอ้สาก
เออไอ้สาก ไปใจเย็นเก็บเลยเก็บเลยเก็บขึ้นเลยครับเก็บขึ้นเลยข้างหน้าเก็บขึ้นเลย
ตัวเดียวตัวเดียว
ไอ้นี่มันอะไรอ่ะไอ้สลิงป่ะ
สลิงครับ
ไอ้ที่ปล่อยเบ็ดปลาแดงอะนะ
ปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่แม่
โอ้สากเหลือง
ตักเหลือง
สากเหลืองตัวเบลอเลย
มีตัวเดียวด้วยอยู่ตรงเนี่ยประภาคารเนี่ย
เออที่มันล่อกัดปลาเขาเรื่อยเลย โอ้ยนู่น
โคตรโคตรโคตร
เห็นไหมเงี้ยเด้อ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาขาโอ้ยคนโอ้ยเอาจนได้เว้ย โอ้ย
ได้เลยว่า เอาดิ
โอ้ย
ดิ
โอ้ย ไอ้นี่แหละที่ชอบกัดเขาอยู่ตลอดอ่ะ
แล้วก็มีตัวเดียวประภาคารอะตรงเนี้ย
เป็นไงลูกคมดีไหมปักเลยไหม
อุ้ย ปึ๊กโอ้โหแค่เกี่ยวเบาๆก็ขึ้นแล้วเนี่ย ดูดิทะลุอ่ะ
เออทะลุเลยเอาอยู่เลยไม่ดิ้นเลยเนี่ยเอาเอาเอาโต๊ะออกเอาโต๊ะออก
ตีไม่ได้ไหมเอาสาก
ปัด นี่ปานมันคมไอ้นี่แหละไอ้ที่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 มันกัดไอ้พวกเมื่อคืนอ่ะเหลือแต่หัวแต่หัว ไอ้มีตัวเดียวด้วยมาแย่งเข้าไปได้ไงเนี่ย
โอ้ยดวงดีดวงดีจริงๆคนอื่นมาไม่เคยได้ตัวเนี้ย
ระวังนะลูกนะระวัง เออ โดนแต่เขากัดไง
ครีมอ่ะพ่อ
สากเหลือง
ครีมครีม
ที่อยู่ตรงเท้าเรา
ระวังนะลูกนะกดนะเขาจับไว้ก่อน มันไม่ดิ้นแล้วโดนตะขอขนาดนี้แล้ว
เนาะ ผมก็ว่างั้นแหละ
อืม
โอ
ทีเมื่อคืนสามทางสามทาง
้
ไอ้นี่ครีมพ่อ
โอ้โห
ก็บอกว่าขอขอลงกันหนึ่งมันเหนื่อย
โอ้โหดูครับ โอ้ย
<laughs> โอ้ย
สามทางยังหักเออ
<laughs>
เบี้ยวไปหมดแล้ว
ยกยกดิยกดิ
นี่คนได้ปลานี่
<laughs> คนตกไม่ได้ปลาคนได้ปลาคือคนเกี่ยวเว้ย มันปึกแล้วอยู่ขนาดนั้นน่ะ
ขายนะ
เอา
ไปให้
ไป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 ทางนี้ไปทางนี้เออเดี๋ยว มันจริงๆมันจะเข้านี่ โอ้ยปัก
โอ้เดี๋ยว
ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก
ยกไปข้างหน้า
นี่โอ้โห
เอออย่างนั้นน่ะ
รีดเลือดพอดีเลยอะ
นี่ครับฝีมือไอเชษครับโอ้โหเอาจนได้ทีเมื่อคืนทำไมไม่เป็นอย่างนี้วะเมื่อเช้าก็ไม่เอาอย่างนี้วะ โอ้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ว่ามาเอาถ่ายรูปดิ
โอ้ยเลือดอ่ะ
แน่เลย
โอ้ยเลือดอ่ะ
เอาเลยใส่กระปุก
ไม่ใช่ใส่ถังเลยเหรอแน่ไหม
ใส่กระปุกเลยใส่กระปุกเลย
มานี่เลยมา
ลองเลยปั๊บเข้าไปเช็ดเรื่องก่อนเดี๋ยวลืม
อืม มีเอาพ่อแม่มันด้วยลูกมันอยู่นี่
ไม่มีใครเคยได้นะเนี่ยตัวเนี้ย
เดี๋ยว
รู้มันดึงแก้เอา
แน่นอน
ผมก็นึกนึกว่าเขา
ใส่ ไอ้เหลืองในตำนาน หายซ่าแล้วมึง
หมดเลย หมดเลย ไม่ถึงอ่ะสามสี่โล
อืม ได้ กดได้ป่ะ ไปงั้นน่ะไป
ไม่เข้าไหน